รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับก็ได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมแหล่งผลิตสินค้า GI ส้มจุกจะนะครับพร้อมมีการผลักดันสินค้า GI ส้มจุกจะนะให้เป็นที่รู้จักยอมรับอย่างแพร่หลายขยายช่องทางการตลาดแล้วก็ช่วยลดต้นทุนเพิ่มมูลค่าให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นแบบครบวงจรไปติดตามครับ นายนภินทร ศรีสรรพางค์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมกรมทรัพย์สินทางปัญญาครับก็ได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมสวนส้มจุกของผู้ใหญ่นีนายดลกรณีเลาะหมานเกษตรกรต้นแบบหมู่ที่ 7 ตำบลบ้านนาอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา โดยมีคณะผู้บริหารและคณะทำงานกระทรวงพาณิชย์นายอำเภอจะนะส่วนราชการและส่วนท้องถิ่นในอำเภอจะนะร่วมกันลงพื้นที่และให้การต้อนรับครับ ในการนี้นายดลกรณีเลาะหมานเจ้าของสวนส้มจุกผู้ใหญ่นีก็ได้เล่าถึงความเป็นมาของการปลูกส้มจุก ให้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ฟังนะครับว่าได้มีการปลูกส้มจุกจะนะพันธุ์พื้นเมืองในเนื้อที่รวม7ไร่กว่า400ต้น ซึ่งตนก็มีความตั้งใจที่จะพลิกฟื้นส้มจุกจะนะพันธุ์พื้นเมืองโดยในปี 2544 ก็ได้เริ่มขยายพันธุ์ด้วยวิธีการตอนกิ่ง และเพาะขยายพันธุ์มาเรื่อยๆจากนั้นได้ทดลองปลูกเริ่มแรกจำนวน50ต้น แต่ระยะแรกนะครับผลผลิตออกมาไม่ดีเท่าที่ควร เนื่องจากส้มจุกเป็นพืชที่ดูแลยากกว่าส้มชนิดอื่นต้องคอยเฝ้าระวังศัตรูทำลายส้มอย่างเช่น แมลงวันทองครับหนอนเขียวหากปล่อยปละละเลยจะได้ผลผลิตไม่มีคุณภาพ ต่อมาในปี 2560 ส้มจุกจะนะเริ่มได้รับความนิยมและมีกระแสตอบรับที่ดีจากลูกค้าทั้งในพื้นที่และต่างจังหวัด ทำให้ความต้องการของผู้บริโภคมีมาก ผลผลิตออกมาเท่าไหร่ก็ขายไม่พอนะครับถึงขนาดที่ต้องมีการสั่งจองกันล่วงหน้าเลยทีเดียว นอกจากจะจำหน่ายผลสุกแล้วยังจำหน่ายกิ่งพันธุ์ส้มจุกพื้นเมืองด้วยนะครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์ผลไม้ประจำถิ่นเอาไว้ไม่ให้สูญหาย ซึ่งสวนส้มจุกแห่งนี้เป็นสวนที่ปราศจากสารเคมี มีการดูแลโดยวิธีธรรมชาติและได้ผลผลิตดีมีคุณภาพมีการควบคุมการผลิตทุกขั้นตอน แล้วก็ส่งจำหน่ายในราคาสูง โดยคุณภาพเกรด A จะจำหน่ายในกิโลกรัมละ200 บาทเกรด B 180 บาทและเกรด C 150 บาทครับ โดยลักษณะของภูมิศาสตร์ในพื้นที่ทำให้ส้มจุกจะนะจะมีลักษณะที่แตกต่างจากส้มพันธุ์ทั่วๆไปก็คือ ตรงบริเวณขั้วของผลจะมีเปลือกนูนสูงคล้ายจุก จึงถูกเรียกว่าส้มจุกครับ โดยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ อัตลักษณ์เฉพาะตัว รสหวานอมเปรี้ยว ไม่หวานจัด ผิวส้มมีกลิ่นหอม และได้รับฉายาว่าเป็นส้มหอมหมื่นลี้เลยทีเดียว ซึ่งปัจจุบันเกษตรกรได้รวมตัวกันปลูกส้มจุกในลักษณะแปลงใหญ่ ตามนโยบายของรัฐบาลมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็จะมีสมาชิกที่ให้ผลผลิตแล้วจำนวน 32 รายนะครับ ในเนื้อที่ประมาณ 280 ไร่ โดยมีสำนักเกษตรอำเภอจะนะ สำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลา รวมถึงสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลา ก็ได้ให้ความสำคัญ และส่งเสริมเกษตรกรมาโดยตลอด ทั้งการตลาดบรรจุภัณฑ์ การอบรมเรื่องของการทำตลาดออนไลน์ และการเจรจาธุรกิจเป็นต้น ในปี 2561 นี้ครับ ก็ได้มีการยื่นขอจดทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นผลผลิตที่มีสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ชนิดที่ 2 ของจังหวัดสงขลาในปี 2564 ภายหลังการเยี่ยมชมรับทราบถึงความเป็นมา และได้ลิ้มลองรสชาติส้มจุกของอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับเปิดเผยว่า ส้มจุกจะนะถือเป็นผลไม้เศรษฐกิจที่ตลาดต้องการเป็นอย่างมาก จำหน่ายได้ในราคาดี และเป็นพืชอัตลักษณ์ สร้างชื่อเสียงให้แก่จะนะ ย้ำนะครับ ตลาดส้มจุกยังสดใสและเติบโตสูง กระทรวงพาณิชย์พร้อมที่จะเดินหน้า ผลักดันการขยายช่องทางการตลาด สนับสนุนการพัฒนาบรรจุภัณฑ์เพื่อลดต้นทุน และจะประสานกับไปรษณีย์ไทยในการขนส่ง เพื่อให้ส้มจุกจะนะเป็นที่รู้จักทั้งในและต่างประเทศ ในการนโยบายนะครับในครั้งนี้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนด้วยสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือที่เรียกว่า GI สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าอัตลักษณ์ชุมชน มีความเชื่อมโยงกับพื้นที่แหล่งผลิต รวมไปถึงภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งผลให้สินค้ามีอัตลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับมีสินค้าที่ขึ้นทะเบียน GI ทั่วประเทศแล้ว 212 สินค้า สร้างมูลค่าให้เศรษฐกิจของประเทศกว่า 76,000 ล้านบาทต่อปี ทางนี้เพื่อเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับผู้ผลิตและในชุมชน จะนำมาสู่การยกระดับคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้ดียิ่งขึ้น เอาละครับ เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์นะครับ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจของ GI ส้มจุกอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายนภินทรศรีสรรพางกันครับ
จุกจะนะนั้นเนี่ยมีความโดดเด่นทางภูมิศาสตร์นะครับเพราะว่าส้มจุกจะนะนั้น เกิดจากแร่ธาตุที่เกิดจากแม่น้ำสองสายด้วยกันคือแม่น้ำเทพากับแม่น้ำนาทวีเนี่ยฤดูน้ำหลากก็จะนำความอุดมสมบูรณ์อินทรีย์วัตถุต่างๆมาในพื้นที่แล้วก็สภาพดินเนี่ยร่วนปนทรายมีความเหมาะสมในการปลูกส้มจุกจะนะนะครับผิวจะมันผิวมีความหอมแล้วเนื้อเนี่ยจะมีความฉ่ำ หวานอร่อยหวานอมเปรี้ยวนะครับมีความโดดเด่นแต่พื้นที่ในการเพาะปลูกเนี่ยเท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ยพื้นที่ปลูกอยู่เพียงประมาณ280กว่าไร่เท่านั้นเองนะครับควรจะขยายพื้นที่ให้เพิ่มขึ้นและเชื่อว่าสามารถทำราคาให้เพิ่มขึ้นได้นะครับเพราะว่าความต้องการของส้มจุกจะนะในผู้เชื่อว่าถ้าหากมีการประชาสัมพันธ์ที่ดีเนี่ย เชื่อครับว่าความต้องการจะมากขึ้นแล้วก็ทำให้ราคานั้นสูงขึ้นซึ่งกระทรวงพาณิชย์เนี่ยจะพยายาม สร้างการรับรู้ในวงกว้างนะครับเพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันก็จะพยายามสอนให้พี่น้องเกษตรกรรู้จักการค้าในระบบออนไลน์นะครับซึ่งเมื่อเราออนไลน์แล้วเนี่ยเราก็จะช่วยในเรื่องของค่าขนส่งออกแบบกล่องให้แล้วก็เจรจากับไปรษณีย์ช่วยลดค่าขนส่งเชื่อครับว่าทั้งการช่วยเรื่องของกล่องช่วยค่าขนส่งก็จะลดต้นทุนของการส่งพร้อมกล่องเนี่ยประมาณ200 บาทนะครับซึ่งกล่องก็ประมาณสัก5 กิโลกรัม นอกจากนี้เนี่ยเราก็อาจจะประสานห้างใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นตลาดจริงใจในเครือเซ็นทรัลท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเพื่อเพิ่มการตลาดพรีเมียมให้สูงขึ้นเชื่อว่าราคาสินค้าจะเพิ่มสูงขึ้นในขณะเดียวกันก็ให้ความหวังกับพี่น้องเกษตรกรว่าพื้นที่แบบนี้เนี่ยซึ่งมีความโดดเด่นทางภูมิศาสตร์เนี่ยนะครับควรจะหันมาปลูก พืชที่มันมีความโดดเด่นทางภูมิศาสตร์ก็คือส้มจุกจะนะอยากเห็นการขยายพื้นที่ที่ปลูกเพิ่มขึ้นและเราเชื่อมั่นครับว่าที่มีอยู่ทุกวันนี้70 กว่าตันเนี่ยเรื่องเล็กนะครับไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่ที่ตลาดไม่สามารถรองรับได้เชื่อครับว่าถ้าขยายพื้นที่ในการเพาะปลูกเพิ่มขึ้นมาเป็น300 ถึง 500 ตันเนี่ยก็เชื่อว่าการตลาดยังไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราอยากให้พี่น้องเกษตรกรใช้พื้นที่ที่มีอัตลักษณ์ทางภูมิศาสตร์เนี่ยให้ตรงกับอัตลักษณ์ของภูมิศาสตร์แต่ละพื้นที่นั่นคือสิ่งที่ทำให้สินค้าออกมาเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสร้างรายได้ที่ดีขึ้นให้กับพี่น้องเกษตรกร นะครับ
และเห็นควรอย่างยิ่งนะครับที่โดยเฉพาะผลผลิตทางการเกษตรที่ได้ รู้จักกันโดยทั่วไปนะครับแต่เดี๋ยวนี้หาทานค่อนข้างที่จะยากส้มจุกนี่นะครับเป็นเรียกว่าเป็นผลไม้พื้นเมืองในหลายๆพื้นที่เลยแต่เนื่องจากว่าสภาพอากาศเรื่องของการปลูกที่ค่อนข้างที่จะปลูกยากเติบโตไม่ได้ง่ายนะครับเหมือนส้มโดยทั่วๆไปโดยในท้องตลาดเราจะเห็นมีส้มเขียวหวานมีส้ม ที่เรียกว่าหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ส้มจุกเนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นะครับ อยากจะให้มีการส่งเสริมอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าส้มจุกนี้นะครับเป็นตัวบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ มีอัตลักษณ์นะครับในตัวของผลไม้เองหอมหวานเลยทีเดียวครับ